โอ้ยนี่มันแค่อะไรวะเนี่ย มันแค่อะไรวะเนี่ย ตั้งกลับมาแล้ว กลับเร็ววะ
นี่แปลก
เออแปลก
ได้แล้วไงพี่แน็กมา
อุ้ยโจก็มีร่างนี่มาซื้อไปละ
ลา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 
เออดีอ่ะโอ้ย
ซื้อมานานยัง
สัตว์ยิงกูเลยฮะ
ซื้อ
เมื่อกี้เนี่ย
วันนี้แหละเออเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวกูด้วยไอ้เหี้ย
ตายเลย
โอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้เล่นอย่างนี้เสียร่างทั้งหมด
เล่นหนีเหี้ยพวกลูกกระทืบกูตั้งเยอะแยะ
โอ้ย ไม่ตายยิงกระบาลด้วยเฮีย
ของมีวะของกระจาย damage เลยเนี่ยวะ เดี๋ยวเอาตรงนี้
แล้วมึงออกกันนี่ทำไมนะ
ฮะ เพิ่มเลือดไอ้เหี้ย โอ้เหี้ยไล่ทุบกูตัด
คิดเลย
นี่ไงอ้าวเหี้ยมันล่างมาตายไอ้เหี้ย กูไล่ทุบเดียวตายฮะเลย จะให้ออก
เออขี้แดง
โอ้ย ยิงโดนยิงโดนยิงโดนกู
ไอ้สัตว์เนี่ยบอส
ดูลั่นเลยจ้ะ
มาดิมาดิ
แก
มาดิสัตว์ เอาบอลแล้วไงวะ
สัตว์ อุ้ย
เก่าแล้วข้างมึง มาดิสัตว์
ลูกปืนจะหมด
เก่าแล้วมึงเก่าแล้วมึงเก่าแล้ว
ลูกปืนจะหมดแล้ว
เหี้ยเดี๋ยวเอากูได้ ปั๊บ พอเจอตัดเก่า
พ่อดีไม่พ่อก็ตายไอ้เหี้ย
แม่แม็กดาวด้วยเองเป้งเลย โอ้ย
มึงไล่ฆ่ากันนะ
แว้นด้วย โอเดโวไอ้ส้นตีน
จบไปต้ามึงยืนหันปะล่ะ
มึงตั้ง
ฮะ
CM
เอาดิ
มีสาวด้วย
ไอ้เหี้ยดาวมันกดตีทีแรกเขาว่าเขาเล่นบอลตีพอตาชวนแค่นั้นแหละกลับเล่นฮอนเลยเหี้ย
มั่ว ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกสามอ่ะ
โหน่ารักจัดต้าแบบฮึบ
โอ้แล้วก็ได้แค่นั้นเขาไม่ได้มาเป็นแฟนเลย
นะต้านะ พูดถูกใจ
ได้แฟนก็ไม่ต้องไปหาอะไรจะได้ไกลเกิน
โอ้ยยังออกเลย
จบแต่แฝต้าน่ารักจัด
เฮ้ย ไอ้โดม
ชนะไปเลยพูดอย่างเงี้ย อุ้ย